จ้า พ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลา มื้อนี้พามากินข้าวปุ้นซาว น้ำปลาแดกใส่ไปแล้วล่ะ น้ำปลาแดกก็บ่ได้ปรุงอิหยัง ใส่แต่ผงชูรสจ้ะ นัวนัว เบิ่งสีข้าวปุ้น วันนี้บ่น่าจะเผ็ดนะ คิดว่า ผักก็มี ยอดผักไส่จ้ะ บักถั่ว มะแข้ง บักแข้งนั่นล่ะจ้ะ ผักบุ้งลวก เฮ็ดเป็นคำๆ มา แล้วก็ผักขาจ้ะ ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อ มา มา มากินนำกัน มื้อนี้ก็ขอใช้ส้อมเนาะ บ่อยากใช้มือแหม มันแซ่บ ผักขาคือแก่ค่ะ ยำขาดปะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินแต่ข้าวปุ้น มักอีหยังก็กินอันนั้นแหละนะจ๊ะ ไปกินแนวเจ้าของบ่มักก็กินได้บ่หลาย แต่กินแนวเจ้าของมักก็ยังจ่อยเฮ็ด ผักไส้ซื้อมาตั้งแต่คลิปที่แล้ว มันหลายหลายแฮง เอามา 10 บาทเลยครับ 10 หรือ 15 15 บาท หลายหลาย กินบ่เบิด กินแนวที่เจ้าของมักอยู่แล้วจ้ะ แซ่บไผแซ่บมัน แซ่บอีสานต่างหาก แม่นบ่ ผู้ใดถนัดกินหยังก็กินอันนั้นล่ะ เอาใส่ มันแก่จัง หมากแข้งพี่เอเอามาให้ มาปลูก ก็แบบมันสด หวาน หวานอย่างเงี้ย แต่บัวมากอะ ถือว่ามันขมเนาะ โอ้ย น้ำมูกไหล ไว้หน่อยมัน คำใหญ่บ่ แซ่บ บ่ได้กินโดนหรอ แม่นผู้ใดสิกินสตุงสเต็กก็กินซะเด้อ ข้อยบ่อยากนำดอก ข้อยบ่กินเนื้อ ข้อยเลยบ่อยากนำ <laughs> ไปเบิ่งคลิปพี่น้อง คันผู้ใดพาเข้าสวนผัก ว้าย ข้อยคืออยากเป็นแมงบ้งลงไปเล่นสวนผักเจ้าแท้ว่ะ สะออน สะออนผักเพิ่น งามมันผักบุ้ง เออ คำหนึ่ง กินผักมันปวดกรามอยู่เด้ มันใช้พลังงานในการหย่ำ ใช้พลังในการหย่ำ กินข้าวปุ้นคำหนึ่ง กินผักไปสามสี่คำ โอ้ย แซ่บ ขมเด้นี่ บ่แม่นบ่ขม ฟิน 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 ว่าด้วยเรื่องเฮ็ดคลิป พี่น้อง คนมันสิดังเฮ็ดคลิปแนวใดก็ดังเนาะ ถ่ายหยังก็ดัง ถ่ายหยังก็มีคนเบิ่ง ไปน้ำก่อน ช้อนข่อยแหม อีกหน่อยหนึ่งก็เป็นทัพพีแล้ว อิ่มเลย แต่ว่าคร้านลุกแล้ว แซ่บ นั่งกินผักเล่นบัดนี้ รูดมันแน่ เหลือโตนกระเพาะ มันย่อยลำบาก เป็นน้ำพี่น้องมึงบาดมา ฟิน โอ้ย แซ่บ แต่ผัดเซาแหละ แต่ผัดเซาไลฟ์สดมันนี่ มีเวลากินข้าว น้ำหนักค่อยขึ้น น้ำหนักค่อยขึ้นพี่น้อง จักหน่อยสิบ่เห็นไหปลาแดกข่อยแล้วเด้ มันไหล มันไหล มันไหลลงคอ ไปละจ้า พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า พี่น้องจ้า นี่ไปแล้ว มันอิหยังแล้วนะ ไปละเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ